ยอดดอยช้างเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดลำพูนกว่า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เมตร เป็นพื้นที่ป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นแหล่งต้นน้ำ และยังเป็นพื้นที่ทางจิตวิญญาณของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยง หมู่บ้านดอยช้างป่าแป๋ ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน ชาวบ้านเขาช่วยกันดูแลรักษาป่าควบคู่กับไร่หมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีนวัตกรรมการดูแลป่าที่น่าสนใจก็คือเด็กเยาวชนแล้วก็คนในหมู่บ้านช่วยกันป้องกันไฟป่าได้ บัญชามุแฮชาวบ้านดอยช้างป่าแป๋บอกว่าการดูแลรักษาป่าแล้วก็น้ำถือเป็นจิตวิญญาณของชาวกะเหรี่ยงที่ส่งต่อรุ่นต่อรุ่นนะครับ เมื่อ ห้า ปีก่อนก็ประชุมกับชาวบ้านพัฒนาระบบป้องกันไฟครับช่วยกันดับไฟอย่างเช่นสระน้ำขนาดใหญ่ สี่แสนลูกบาศก์เมตร หรือว่าถังน้ำมากกว่า ห้าร้อย ถัง ก็ถูกวางตามแนวป้องกันไฟป่าในหมู่บ้านกว่า ห้าสิบ จุดปัจจุบันนี้ครับยังมีระบบสปริงเกอร์ฉีดน้ำตามจุดเสี่ยง ลดการใช้คนและก็ความปลอดภัยด้วยครับ หากเกิดไฟลามเข้ามาใกล้กับชุมชน และระบบป้องกันไฟป่ายังกระทบกับระบบนิเวศน้อยที่สุดด้วยครับ
ถึงจะมีการรบกวนระบบนิเวศ แต่ว่าระบบนิเวศตรงนั้นจะต้องถูกรบกวนน้อยที่สุด แล้วก็จะต้องได้รับการปกป้องพื้นที่ป่าได้มากที่สุด อันนี้คือสิ่งที่เราทำแล้วก็ก็มีทีมน้องเยาวชน พอมีน้องเยาวชนเข้ามาปุ๊บก็มีชาวบ้านเข้ามา แล้วก็คือเกิดการวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าเอ๊ะตรงจุดนี้มันน่าจะมีแบบนี้ ตรงจุดนี้มันน่าจะเพิ่มมาแบบนี้ จนพัฒนาขึ้นมา มีการพัฒนาการต่อเนื่องเรื่อยๆ แล้วก็กระทั่งจนแผนปัจจุบันก็คือการนำระบบ ไอ โอ ที เข้ามาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น timer หรือว่าระบบโซลาร์เซลล์ในการควบคุมน้ำอะไรพวกนี้เราก็เข้ามาใช้
ด้านผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบหก เชียงใหม่พร้อมผู้บริหาร ลงพื้นที่ไปดูนวัตกรรมที่ชาวบ้านร่วมกันทำแนวป้องกันไฟป่า แล้วก็มอบสิ่งของให้กำลังใจกับชุมชนนะครับ โดยระบุว่าชุมชนดอยช้างป่าแป๋เป็นอีกชุมชนตัวอย่างนวัตกรรมป้องกัน และก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมควบคู่กันไปด้วยครับ
มันเป็นสิ่งที่จะต้อง เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆนะครับอยากจะให้ชุมชนอื่นๆเนี่ย ได้เห็นถึงความตั้งใจนะครับและความ มุ่งมั่นในการที่จะดูแลรักษาป่าดูแลไม่ให้เกิดไฟป่านะครับ ก็ ในส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองเนี่ยนะครับในส่วนของผมถ้ามีโอกาสนะครับผมก็จะได้นำเสนอนะครับแนวทางในการที่จะ เอาเรื่องราวเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะไปนำเสนอกับผู้บริหาร
สำหรับชุมชนดอยช้างป่าแป๋เป็นชุมชนเล็กๆนะครับ มี เจ็ดสิบสี่ ครัวเรือน แต่ว่าช่วยดูแลพื้นที่ป่ากว่า สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไร่ สร้างนวัตกรรมการยอมรับจากผู้อาวุโส และก็กลุ่มคนรุ่นใหม่ ตลอดจนมีการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ผสมภูมิปัญญาดั้งเดิมช่วยกันดูแลรักษาป่าครับ ส่งผลให้มีการประกาศเป็นพื้นที่เขตวัฒนธรรมพิเศษของชุมชนดอยช้างป่าแป๋เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับ